มาถ่ายรูปเปลี่ยนโปรไฟล์กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ คือแบบปกติอะได้แต่ไปสัมภาษณ์คนอื่นเขาใช่ไหมวันนี้ก็คือได้มาเป็นแบบเองก็คือแบบจะเก่งๆหน่อยนิดนึง ตอนแรกจะไม่ได้มาคาเฟ่นี้นะทุกคนแต่คาเฟ่ที่จะไปอะมันปิด ชุดก็เลยอาจจะไม่เข้าสักนิดนึงกล้องรอบตัวก็คือมีประมาณ 4 ตัว โดนลุมถ่ายเองก็คือจะเขินๆหน่อย The Forest ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะที่ทุกคนอ่ะแนะนำเข้ามา จริงก็เคยมาบ่อยแล้วนะ แต่ที่ถ่ายรูปใหม่ๆอ่ะขึ้นมาเยอะมากๆเลยทุกคน แต่ราคาอาจจะแอบแรงไปนิดนึง แต่ว่ามุมถ่ายรูปเขาเยอะมากจริง ๆ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อเครื่องดื่มก็จ่ายแค่ 50 บาท แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปได้เลย ส่วนของพี่ตากล้องของเรานะคะ ก็คือตั้งใจทำงานมาก ถ่ายเสร็จก็คือขอเป็นแบบบ้างดีกว่า นี่ขอแอกสักนิดนึง
เสร็จก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ ตอนกลับก็คือสวยมากเขาคือปล่อยละอองแทบจะตลอดเวลาเลย แล้วรูปที่ได้ก็คือจะประมาณนี้เลย เป็นไงสวยไหมทุกคนเลือก